เพราะว่าเขาแล้วเธอจะโมโหทำไมนี่แฟนเรา
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ถ้าจะ
ว่าคน introvert อะต้องอยู่กับคน extrovert
แค่นี้
แต่ผมเป็น extrovert คุณจะอยู่กับผมไหมผมก็อยากจะรู้แบบนั้น
ใจเอาไว้
คุณไม่มีสิทธิ์
บ้านไม่คอมเมนต์
แต่น่ารักมากนะ
ได้เห็นเขาจะได้ไม่คิด
แล้วนี่เป็นไร
ไป
แบบติดขี้เงี้ย
เป็นอะไรกัน
อ๋อตื่นเต้นเลยปากน้องเลอะ
มาใกล้เธอ
เอ้าแล้วอะไรอ่ะ
ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันชอบ
จากคู่จิ้นเนี่ยจะเป็นคู่จริงได้ไหม
มีเราต้องมีแบบหลายๆ
แล้วเราจะมอบเพลงกลับให้เขาไหม
มีหลายๆจิ๊กซอว์ด้วย
คุณหลิงอะไรนะ
เธอพูดเรื่องอะไรจิ๊กซอว์หลายอันเลย
พวกเราบอกว่ามีหลายๆจิ๊กซอว์
เขาบอกมีหลายจิ๊กซอว์เขาต้องเป็นจิ๊กซอว์เดียว
อ๋อ
ของหลิง
ต้องอ้อมหนาวไหมลูก
หนาวไหม
หนาวมาก
หนาวเหรอ
โอ้
เฮ้ย
เอาไหม
หมอก่อนไม่เป็นไร พี่หมอ
ถอดเสื้อมาให้เหรอ
เออ
ตายแล้ว
ไม่เอา
ถอดเนี่ย
ถอดเลยถอดเลยถอดเสื้อมาให้น้องใส่เลย
หนาวหนาวหนาว
น้องเขาหนาว
หนาวไม่เอาไม่ถอดสวยแล้ว สวยแล้วไม่ต้องถอดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากอดเดี๋ยวเขากอดเธอก็พอ
ไม่ก็เขาหนาวไง
กอดเลยกอดกอด หนาว
เดี๋ยวถอดให้ค่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลิงไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาวเอาเลย ไม่หลิงอุ่น
พี่หลิงร้อนหรือเปล่า
ไม่หลิงอุ่นอุ่นปะ คือต้องบอกว่าที่นี่มันเย็นนิดนึงเนาะ
มันเย็นมันเย็น
มันเย็นค่ะมันเย็น
ห้องส่งมันเย็นมากเลย ไม่คิดเหรอเขาจะหนาว
หนูโอเค โอเค
พี่หลิงห้องหนาวไหม
ไม่หนาวครับ <laughs> เอาเลยเอาเลย โอ้
คุณรู้สึกไหม ว่ามีใครที่แอบมองคุณอยู่ จะติดได้ไหม ถ้าจะขออนุญาตเฝ้าดู สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่งคำว่ารักรักพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ